พร
Bringsoe
บริงโซ มีบัญญัติคำว่าสุขโลกุตระไหมคะพ่อครู สุขโลกุตระ จะบอกว่ามีไหม เรารู้จักสังคมรู้จักสมมติสัจจะรู้จักคนในระดับอีกฝ่ายหนึ่ง อย่างสุขนิยมนี่เขาติดสุขสุขเขาจะต้องเอาสุขให้ได้ จะต้องอยู่กับสุขแล้วเขาก็ไม่รู้จักทุกข์ทุกข์ ก็เลยแฝงกินตัวเขา โดยเขาไม่รู้จัก ตัวไม่รู้จักแม่ความคำพูดนี่ง่ายๆนะแต่ว่าลึกซึ้งอาตมาก็ยังพูดละเอียดไม่พอ ละเอียดพูดละเอียดกันนี่ก็ยังไม่เก่ง ทุกข์กับสุขแยกไม่ได้มันแฝงกันอยู่มันอยู่ถ้าดับก็ดับหมดทั้งสุขทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็รู้อาการอาการคือเวทนาอาการที่มันจะเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นอาการอย่างไร ไม่มีอาการทั้งสุขทั้งทุกข์ในจิต เพราะสุขนิยมนี่จึงโอ้โหแรงแรงมาก ทีนี้มาบอกไม่ให้มีสุขเลยในจิตเลยและทุกข์จะไม่มีทีนี้สุขนิยมเขายังไม่ทิ้งสุข แล้วทุกข์มันจะไปหมดได้ไง ในเมื่อสุขกับทุกข์มันแยกไม่ได้ เหมือนกระดาษแผ่นเดียวเนี่ยคุณแยกคุณจะเอาแต่หน้านี้หน้านี้ไม่เอา เฮ้ย แล้วไปเจียนยังไงกันเว้ย เจียนเอาที่หน้าเดียวอ่ะ มันไม่ได้ นะ เห็นไหมมันชัดเจนที่สุดเลย นะ อธิบายธรรมะทุกวันนี้นี่ชัดเจนมากขนาดนี้ สมัยโบราณไม่มีนะกระดาษบางๆเนี่ย จะไปยืนยันเอาไม่เอาหน้านี้แล้วจะเอาแต่หน้านี้ได้ไง มันเอานี่หน้านี้หน้านี้ก็ต้องมาด้วยอะไรเงี้ย บางๆงี้ มันยังไม่มีกระดาษบางๆขนาดนี้ไม่มีสมัยโบราณสมัยพุทธเจ้าแต่สมัยนี้มันได้อะ ใช่ไหม บางกันนี่ยังได้เลยหน้ากระดาษนะ แยกไม่ออกบอกแยกไม่ได้
ประธานครับ
ก็เหมือนกันกับทุกข์สุขแยกไม่ได้
ที่คุณเอื้อมพรถาม สุขโลกุตระมีไหมนั้นผมว่ามีอยู่คำหนึ่งคือวูปสโมสุขโข
ก็ด้วยวูปสโมหรืออุปสโมสุโขเป็นคำอนุโลมหรือปรมังสุขขัง
ครับ
เป็นคำอนุโลม ก็ยอมเขาบ้าง แต่จริงๆแล้วก็ต้องคอยศึกษามาจนกระทั่งว่าอาการสุขเนี่ยมันต้องไม่มีในจิตจริงๆโดยสภาวะแล้วไม่มี อย่างอาตมาเนี่ยไม่มีสุขไม่มีทุกข์ พูดแล้วก็แม่ ยาก แต่ยากยังไงมันก็ต้องศึกษา เพราะมันเป็นที่สุดแห่งที่สุดของมนุษยชาติ มันไม่มีอะไรที่จะสุดยอดกว่านี้อีกแล้ว ถ้าได้สุดยอดนี้แล้วมันก็ช่วยกันไป แล้วมันก็จะ ทำให้มนุษยชาติเจริญ มนุษยชาติเป็นไปได้